นะครับ เอาละเรื่องเงินดิจิตอลยังไม่จบนะยังคงว่าต้องว่ากันต่อนะตอนนี้โดนแขวนไว้แต่การโดนแขวนไว้ทั้งหมด มันเกิดจาก การที่มีเอกสารแค่2หน้าเพื่อที่จะขอเงิน5แสนล้านบาทจากภาษีของประชาชน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลอีกแล้วนะครับที่ปรากฏว่าตอนนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะผ่านงบประมาณวาระแรกแต่สุดท้ายก็โดนแขวน
กระดาษ5หน้าไม่เห็นหัวไม่เห็นค่าประชาชนฉีกครับ ฉีกทิ้งเลย มันไร้ค่าไม่เห็นหัวประชาชน คนที่ส่งเข้ามาจะได้มีจิตสำนึกบ้าง
ฮะ
มีกระดาษให้2 แผ่น
อาจารย์เอาฉบับย่อมาหรือเปล่า
ไม่นี่
นี่คือในที่ประชุมเหรอคะ
มีแค่นี้ไอ้นี่ไอ้ไม่ต้องไอ้นี่ใบปะ
หน้าปกไม่นับ
ไม่ใบปะหน้าไม่เอา
ค่ะ
ไอ้สารบัญไม่เอา
สารบัญไม่เอาอ่ะ
มี2 หน้า
อาจารย์ขอโชว์ที่กล้องหน่อยได้ไหมคะ โอเค อันหน้านี้เขาพูดแค่ว่าตัวเงินใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วหน้านี้ก็บอกวัตถุประสงค์
อันหน้าที่หนึ่งเนาะ
แล้วอีกหน้าหนึ่งก็วัตถุประสงค์
หน้าที่สองก็คือวัตถุประสงค์
แค่นี้
แค่นี้เหรอคะแต่จำนวนเงินถึง 152,700 ล้านบาท
เองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ารายละเอียดที่ให้เนี่ยยังคงไม่เพียงพอสำหรับการพิจารณาอยู่ดีรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์นะคะก็บอกว่า ก็เห็นด้วยนะคะบอกว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านก็คงแขวนเหมือนกันนะคะไม่แล้วก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหน่วยงานถึงทำรายละเอียดมาเพียงเท่านี้ค่ะก็ถือว่าก็เป็น มติของที่ประชุมที่ให้สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยกลับไปทำ
ที่น่าสนใจก็คือเรื่องเงินดิจิตอล นะฮะภัยไม่ถึงฝั่ง นะตอนนี้ก็โดนแขวนเข้าไปอยู่สภาถึงแม้จะผ่านวาระที่1มาแล้วเข้าสู่กรรมาธิการก็แขวนเพราะมีเอกสารเพียง2หน้า นะครับเอกสารเพียง2หน้า ชี้แจงเรื่องวัตถุประสงค์ ในการที่จะทำเงินดิจิตอลนะ เป็นเงินกว่า5แสนล้านบาทซึ่งเป็นเงินใครใช่ไหมฮะเป็นเงินภาษีของพวกเรา ที่จะ เอามาแจก มาทำแอปพลิเคชันใหม่ และตอนนี้กำลังกลับกลายเป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งหมด5แสนล้านบาทนะครับจะมีการกู้ยืมอีก 120,000 ล้านบาท ส่วนที่เหลือก็เอายันไปดานเลย นะครับ ก็จะเอาไปงบประมาณต่างๆเนี่ยเอาไปยัดแล้วก็จะเอามาแจก นะครับแน่นอนฮะธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เห็นด้วย นะครับ สื่อต่างประเทศก็ไม่เห็นด้วย นะครับปัญหาของเราทุกวันนี้นะที่ GDP ต่ำลงถึงแค่ 1.5 เนี่ย สาเหตุหลักๆมาจากการส่งออก และการลงทุนภาครัฐ แต่ปรากฏว่า นะครับ การจับจ่ายใช้สอยของคนไทยยังคงอยู่ที่ ระดับ 8 เต็ม 10 นะแต่เขากลับจะไปอัด ในเรื่องของการใช้จ่ายโดยไม่แก้ไข ปัญหาเรื่องของการส่งออก คนที่ทำลายการส่งออกคือใครทราบไหมฮะรัฐบาลเองทำลายยังไงทราบไหมฮะ ข้าว10 ปีไง ทำให้ความน่าเชื่อถือตกต่ำลง ต่างประเทศไม่กล้าซื้อข้าวไทย โดยปริยาย นะครับ หัวใจสำคัญที่ ทำให้สภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ เกิดจากคนแรกเลย ความเชื่อมั่น คนที่ทำให้ไม่เกิดความเชื่อมั่นตอนนี้ หุ้น ร่วงอีกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องไม่มีแนวโน้มว่าจะขึ้นเลยล่าสุดวันที่ผมทำรายงานเนี่ย 1,300 จุดร่วงลงมา ทำไมหุ้นร่วงอย่างนั้นคือไม่มีความเชื่อมั่นรัฐบาลรัฐบาลไปไม่รอดเศรษฐกิจไปไม่ไหว นะครับบริหารก็ไม่เป็น บริหารยังไงให้คนเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหารก็แปลกนี่นะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์กลับมาก็แปลกดีนะ มันก็แปลกดี นะครับ เงินดิจิตอล มันก็ส่วนหนึ่งที่เขากำลังทำเพื่อทำการทิ้งทวน นะครับเงินดิจิตอล ขึ้น นะฮะ การถือหุ้นให้ต่างชาติมาถือหุ้นคอนโดมิเนียม ในประเทศไทยได้ถึง 75% นะครับแล้วก็ถือครองได้ถึง 99 ปีจากเดิม 50 ปี แล้วก็อีกหลายประเด็นเลย นะฮะตอนนี้ก็มีกระทรวงเกษตร นะฮะปรากฏว่าออกระเบียบให้เช่าให้ขาย ให้จำนอง ที่ดิน นะฮะ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดินบริจาค ทำได้โอ้โห ทิ้งทวนกันใหญ่และตอนนี้ก็มีทั้งยิว มีทั้งคนจีน มีทั้งพม่า และฝั่งสหภาพยุโรป จะมาซื้อที่ดินดังกล่าวทำการครอบครอง โอ้โห นะ เงินดิจิตอลอาจลงมาปรากฏว่าเฉพาะทำแอปอย่างเดียวก็แค่ 30,000 ล้าน นะแอปเป๋าตังมีไม่ทำ จะต้องสร้างใหม่ เพราะ หุ้นส่วนลองคิดเอาแล้วกัน ไอ้ 30,000 ล้านแค่ถ้าสมมตินะ 10% มันเท่าไหร่ 20% เท่าไหร่ถ้า 30% น่ะ มันเท่าไหร่ของ 30,000 ล้านเป็นเงินของใครเงินภาษีของประชาชน นั่นคือสิ่งที่เราเห็น นะครับ ตอนนี้เรื่องเงินดิจิตอลโดนแขวนไว้ บางคนบอกโอ้ยได้แน่ได้แน่นอนได้วันนั้นได้วันนี้ผมยืนยันเลย วันไหนได้วันนั้นมีคนติดคุกตอนนี้ก็มีการร้องฟ้องศาลการปกครองไว้ด้วย ก็รอคำพิพากษาของศาลปกครองคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ก็มีมติชัดเจนว่าเป็นการทุจริตเชิงนโยบาย ผิดวินัยพรบการเงินการคลังผิดรัฐธรรมนูญ นะครับ แล้วก็ผิดพรบเงินตราก็ชัดเจน3มาตรานี้จบแล้วไม่ต้องอธิบายต่อแล้ว บางคนบอกว่ามันเป็น IO ไม่ IO มันคือความจริงธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยืนยันเหมือนกัน เขาก็ยืนยันจะทำ นะครับทำก็ทำนะฮะก็ดีฮะ ซึ่งแน่นอนฮะจะมีคนอย่างน้อย2คนจะต้องรับผิดชอบ1นายกรัฐมนตรี2รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะต้องรับผิดชอบนะอาจจะมีพ่วง รัฐมนตรี ICT นะครับที่ทำแอปพลิเคชันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่งานนี้ไม่ต่างอะไรจากเรื่องของจำนำข้าวจับตามองให้ดีฮะผมอยากให้ทำนะจะได้จบๆนะครับเหมือนจำนำข้าวอ่ะบางคนว่าโอ๊ยมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะไม่เป็นนี่สุดท้ายเป็นไง45 ปีไม่รอลงอาญาบุญทรงเตริยาภิรมย์ รัฐมนตรีติดคุก นะครับ เอาละเรื่องเงินดิจิตอลยังไม่จบนะยังคงว่าต้องว่ากันต่อนะตอนนี้โดนแขวนไว้ แต่การโดนแขวนไว้ทั้งหมด มันเกิดจาก การที่มีเอกสารแค่2หน้าเพื่อที่จะขอเงิน5แสนล้านบาทจากภาษีของประชาชน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณคติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณคติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ